สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะกรีนเผยผ่าก้อนเนื้อที่หน้าอกเจอหมอดูทักแม่นมากจนตกใจชวนธันวาดูดวงเสริมชีวิต หลังไปผ่าตัดก้อนเนื้อที่หน้าอกมาทั้งสองข้างนางเอกสาวกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลก็ได้อัปเดตสุขภาพว่าที่ผ่าไม่ใช่เนื้อร้ายแต่ที่ต้องผ่าออกเพราะมีหมอดูทักจะมีก้อนเนื้อตรงหน้าอกแม่นมากจนเจ้าตัวยังตกใจมีโอกาสเจอสาวกรีนที่มาร่วม fitting ละครเจ้าสาวในสายลมที่ไพเรตสตูดิโอซอยสุคนธสวัสดิ์ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เป็นความโชคดีที่รู้ตัวก่อนได้ป้องกันไว้จะได้ไม่รุนแรงไปกว่านี้งานนี้เจ้าตัวบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลังเจอหมอดูทักแม่นทำให้เธอรู้ที่ไหนดีที่ไหนแม่นต้องไปหมดแถมยังชวนแฟนหนุ่มธันวาสุริยจักรด้วยเป็นการเสริมดวงชีวิตให้ความรู้สึกทางใจไม่ได้งมงายเห็นว่าไปผ่าตัดก้อนเนื้อที่หน้าอกมาสองข้างเลย ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายอะไรพอดีว่าไปตรวจสุขภาพแล้วเจอก็เลยเอาก้อนเนื้อไปตรวจก็เลยคิดว่างั้นเอาออกไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวหลายรอบแล้วเจอทั้งสองข้างด้วยไงก็เลยงั้นทำทีเดียวเป็นผ่าตัดเล็กฉีดยาชาเอาเราก็รู้สึกตัวตลอดเลยแผลประมาณ 1-2 เซนติเมตร ขนาดก้อนเนื้อก็ประมาณ1 เซนติเมตรอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะความจริงคือไปดูหมอดูมาหมอบอกว่าอนาคตเหมือนจะมีก้อนเนื้อตรงหน้าอกให้ไปตรวจดูแล้วก็มีจริงๆตอนรู้ก็ตกใจแต่ไม่ได้ตกใจเพราะเจอก้อนเนื้อนะแต่ตกใจที่หมอดูแม่นมากเขาบอกเราก็ป้องกันไว้ก่อนก็เป็นความโชคดีที่เรารู้ก่อนก็จะได้ป้องกันก่อนมันจะได้ไม่รุนแรงไปกว่านี้พอหมอดูบอกปุ๊บก็ไปตรวจสุขภาพเลยแล้วก็เจอ ส่วนแพทย์ก็บอกสาเหตุว่าบางทีมันเกิดจากฮอร์โมนผู้หญิงสองจุดที่ต้องระวังเลยคือที่หน้าอกและที่มดลูกตรงผนังมดลูกด้านซ้ายกรีนเองก็จะก้อนเนื้อเหมือนกันแต่มันไม่ได้อันตรายเป็นแค่ถุงน้ำที่มันไม่โตพอมันไม่โตก็ไม่น่ากลัวถ้ามันโตก็อาจจะน่ากลัว แต่ไม่ใหญ่เจอมา3 ปีแล้วขนาดมันก็ยังเท่าเดิมตอนนี้ทั้งสองที่ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลจากหมอดูด้วยแหละก็รู้สึกว่าเอาออกไปดีกว่ามันใช้เวลาพักฟื้นแค่2 อาทิตย์ผ่าตัดแค่ 1-2 ชั่วโมงงั้นก็เอาออกเลยมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรด้วยไม่ได้นอนป่วยอยู่บ้านก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เอาออก ไม่เอาออกคงจะไม่ได้จริงๆหมอดูบอกว่ากรีนะมีระยะอยู่มันมีอนาคตของมันงั้นเราก็รีบป้องกันไว้ก่อนความจริงคือตรวจเจอข้างซ้ายแต่หมอดูบอกมีข้างขวาเราก็เอ๊ะไม่แม่นจากนั้น1 เดือนข้างขวาก็เจอเป็นสองข้างเลยแม่นนี้เลยแบบงั้นเอาออกเลยเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเพราะอัลตราซาวด์แล้วหมอบอกมี2ก้อนที่ดูน่ากลัวไปตรวจก็ยังดีที่ไม่มีอะไรแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะไม่เกิดอะไรจากนี้ต้องทำยังไงต่อ ก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆอีก6 เดือนก็มาดูกันใหม่ว่าจะเป็นยังไงต่อ ตัวกรีนไม่ได้กังวลอะไรแต่ก็ต้อง check up ตัวเองบอกเลยว่าทุกคนต้องคอยตรวจสุขภาพตัวเอง มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน มันไม่ได้เกี่ยวกับกรรมพันธุ์เสมอไป แต่การใช้ชีวิตสภาพแวดล้อมเรามันเปลี่ยนไปหมด มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดูหมอดูก็เหมือนพูดติดขำๆแต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตกรีน ดูหมอดูบ่อย ใครว่าดีก็ไปค่ะใครว่าแม่นะว่าดีก็ไปหมดแต่เราก็จะเชื่อบนหลักเหตุและผล เราก็ฟังไว้รู้ไว้มันก็ดีกว่า เนื้องอกทั้งสองที่มันมีผลกับการมีลูก ไม่น่าจะมีผลอะไรเพราะกรีนเองก็ฝากไข่ไว้ 2-3 ปีแล้วไม่มีผลกับการที่เราจะมีครอบครัว ธันวา ดูดวงด้วย จากเมื่อก่อนไม่เชื่อตอนนี้ก็คือเธอ อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ไปพากันแนะนำแต่เราไม่ได้ฟีลงมงายนะมันเป็นการเสริมดวงเรื่องงานเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจมากกว่า หลังๆเขาก็เริ่มคล้อยตามเรามีอะไรดีๆมันตรงกับชีวิตเราเราก็อยากจะบอกอยากจะแนะนำเขา หมอดูบอกไหมว่าแต่งเมื่อไหร่ กรีนไม่ค่อยถามเรื่องความรักกรีนจะถามเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวมากกว่าหมอดูก็มีพูดบ้างว่ากับคนนี้ก็ดี ถามหมอไหมอนาคตคนนี้ มั้ง happy ค่ะ ที่ไม่ถามเรื่องความรักเพราะกลัวนอย ก็ไปดูหลากหลายที่ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง คลาดเคลื่อนบ้างเลยรู้สึกว่าการไปดูไม่ได้ทำให้เราเครียด ไม่ได้มีผลหรือกังวลอะไรเพราะเรายึดมั่นในหลักการว่าเราเป็นต้นเหตุของทุกๆอย่างมากกว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ